มีลูกค้าบอกว่าร้านผมตอแหลสามสิบบาทไม่มีจริง
อุ้ยได้แล้ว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 ตอนนี้ครับทุกคนอยู่กับช่อง DO STOLUN วันนี้นะครับเราจะไป ไปกินของอร่อยที่พัทยากัน โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้วครับกับชื่อร้านว่าหอมเกยตื้นอยู่พัทยาอ่าร้านนี้บอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องหมึกเป็นๆแล้วก็มาที่หน้าร้านแล้วเดี๋ยวเขาจะชำแหละหมึกสดๆเลยแบบว่าๆอยู่หยิบขึ้นมาสับแดกเลยประมาณนั้นโอเคครับให้ดูบรรยากาศร้านก่อนบรรยากาศร้านก็จะง่ายๆนะก็จะเป็นเต็นท์ไม่ไม่ไม่กึ่งธรรมชาตินะครับว่าเขาจะเป็นกึ่งแบบว่ามีมีอะไรก็ใช้ดีกว่าง่ายๆอ่ะให้ดูให้ดูร้าน เป็นแค่เห็นไหม อืม ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ไอ้นี่ก่อนเจ้าของร้านใช่เจ้าของเปล่าไม่รู้แต่ว่าทรงผมโคตรเท่เลยพี่สวัสดีครับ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 อันนี้พี่เจ้าของร้านป่ะพี่ นี่เจ้าของร้านสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
เนี่ย ชื่อนุกครับ
พี่นุที่นี่เปิดมานานยังพี่
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนู้นแต่ในรีวิวโหดมากเลยนะที่เนี่ยหมึกมันสดจริงที่นี่
ทำไมฮะ อ๋อใช่ครับ
เพราะว่าอะไรครับทำไมถึงสดขนาดนั้น
ก็คอนเซปต์ร้านนะครับสดกว่านี้ก็เจ้าของร้านแล้วครับ
ครับ โอ้โห
เอาไหม
พาผมไปดูหน่อย
อ๋อได้ครับ
ผมจองไว้กี่ตัวนะ
ดูหน่อยใช่ไหมครับ
ขอดูหน่อย
นั่งอยู่ครับผม
พี่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่แต่พาพาไปดูปลาหมึกที่ผมจองไว้อ่ามีชื่อป่ะพี่ปลาหมึกที่ผมจองไว้พี่ตั้งชื่อให้ผมป่ะ
อ่าได้ครับ อ่าตอนแรกตั้งน้องหมึกหอมส่วนพี่ตั้งชื่อน้องกิฟเชอรี่น้องวายได้แต่แล้วแต่พี่เลยครับ
ได้ครับมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
ครับผม
ตลกยุล่ำไป
คือจองเนี่ยคือจำนวนตัวหมึกที่เราจองว่าพี่อยากกินสามตัวพี่จองสามตัวมาถึงอ่ะเราให้เลือกเองพี่อยากกินตัวเล็กตัวใหญ่เราไม่ได้ว่าว่าพี่ต้องกินตัวใหญ่อย่างเดียวตัวเล็กอย่างเดียวลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเลือก
ความอร่อยมันแตกต่างกันไหมพี่
เอ่อไม่แตกต่างครับเพราะว่าหมึกตัวใหญ่เนี่ยเนื้อเขาจะเยอะเราก็แล่บางลงแล้วก็จะมีหมึกหมึกสาย
สำหรับปลาหมึกอืม อ๋อ อ้าวหมึกสายไปดูกันอ้าวหมึกสาย
เพราะว่าไม่มาไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นเช้า
อ๋อฮะ
ไม่ได้ขึ้นเช้า
ไม่ได้ขึ้นเช้าคือตื่นสายคือ
ครับผมเป็นสาย
พวกขี้เกียจหมึกขี้เกียจนะหมึกขี้เกียจพวกมึงก็คืออย่างนี้ก็คือจับหวดทั้งตัวอุ้ย
ใช่ครับใช่ อันนี้ไม่ครับเราจะไม่ให้กินทั้งตัวเราจะเป็นเอ่อทำเป็นเมนูฟันนักจี
กัดไหมอ่ะ ยังไงครับสานักจี
หมึกสายยำน้ำมันงายำน้ำมันงาเป็นหมึกสดได้หลายเยอะแล้วใส่น้ำมันงาเข้าไปยำ
ราดน้ำมันงาแล้วก็หวดได้ทั้งตัวเลย
ใช่
ต่อไปคือการที่เราพาไปตกหมึกตัวใหญ่เอามาเอาตัวใหญ่เลยพี่
อ่าได้ครับ
บ๊อบ เฮ้ย
ต้องค่อยๆครับพี่ต้องค่อย
อ่าต้องเลย ผมเข้าใจแล้วครับเข้าใจยังเข้าใจแล้วพี่ว่าอันนี้มีประโยชน์ยังไง
ๆมีลูกค้าบอกว่าร้านผมตอแหลสามสิบบาทไม่มีจริงผมมีจริงคือเหมือนกับว่าเรามีตัวเล็กเราบางทีมีบ้างไม่มีบ้าง
ครับผม จริงปะ อ่าอ่า
ไม่ได้มีตลอดเพราะว่าตัวเล็กบางทีส่วนมากเขาก็ปล่อย
ก็คือแล้วแต่วันอะจับได้อะไรมาก็แต่ช่วงนี้เห็นเขาบอกว่าหน้าหนาวหมึกจะน้อยลงจริงป่ะครับ
จริงครับพี่เนี่ยตัวขนาดนี้พี่สามสิบบาท
อืม นี่ให้สามสิบบาทแสดงว่าพี่มี
ก็คือก็คือเราวัดเนี่ยเขาไม่ถึงไซส์เห็นไหมครับคือบางคนเขาไม่กิน on the rock ก็เอาไปทำซาชิมิได้
อ่าใคร
แต่ส่วนมากจะชอบ on the rock
อ่า
เข้าเข้าทั้งตัวห้ามกัดนะพี่หมายถึงห้ามกัดกระชากออกมา
อุ้ย ครับเพราะว่าหมึก
หมึกจะเต็มปากพี่เลย
เอาไงพี่ผมต้องทำไงพี่
พี่พี่จับเลยจับตูดอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มน้ำให้ผมป้อนนะให้ผมป้อน
ป้อนนะป้อนป้อนง่ายกว่าใช่ไหม
อ่ะให้ผมป้อนก็ได้อ่ะนะครับเราจะจิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้
ก็ได้ นี่คือการ on the rock ครับทุกคนเอาเลยนะเอาเลยนะมาหมับเขาให้มา
ครับผม
อืมมันกรอบไหมอืม
ไม่ได้
เฮ้ยแม่งกรอบสัตว์มันแบบมันมีความความหวานของตัวปลาหมึกอะพี่แม่
ใช่อย่ายิงฟันนะ
ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวานเว้ยตัวเองอืมอร่อย
ปกติก็จะมีหมึกกล้วยเหมือนกันไซส์ประมาณสามสิบบาทกับสิบห้าบาทคือสิบห้าบาทจะมานิ้วก้อยแต่ถ้าใหญ่กว่าสิบห้าก็จะเป็นสามสิบละ
อืม อืมไปไปเราไปกันต่อเลยพี่
เอ่อทางนู้นนะครับดู
บอกร้านร้านนี้มาไม่ยากเลยผมเลี้ยวตรงป้ายเขียนว่าหนองปลื้อปืนเลี้ยวปุ๊บก็เลี้ยวเข้าตามทางถึงเลย
จริงๆเขาไม่ได้อ่านหนองหนองปื้อพี่หนองปลื้อ
ฮะ หนองปลื้อ
หนองปลื้อ
หนองปลื้อคนใต้ปะนี่
อ๋อ
คนใต้หนองปลื้อถ้าเลยไปก็จะเป็นพี่ปลื้อ
อ่าพี่ปลื้อ
พี่ปลื้อกับหนองปลื้อนะครับ
เออถ้าเลยพี่ก็เป็นแม่พื้อพอปลื้อ
แบบเป็นปลื้อครับ แต่ชอบเจ้าของร้านจริง นะอันนี้คือหมึกสายอันนี้หมึกหอมนี่หอยตลับอันนี้พี่เขาแถมฟรีนะครับเจ้าของร้านน่ารักมากขอแบบเพียวๆก่อน
ไม่จิ้มเลยเหรอ
ไม่จิ้มไม่จิ้มหมับเข้าให้ อืมกรอบๆนะหอมอะไรอ่ะงาปะใช่เขาโรยงามาหอมงามาต่อมามาอันนี้ดีกว่า
อันนี้
นี่นะให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะครับ เป็นไงหมับเขาให้
เฮ้ยอยากชิม
หวานจัด หนวดหนวดหนวดมันยังดูดจานอยู่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ขอจิ้มจิ๊กโฉหมับเขาให้ ส่วนตัวเขาชอบหนวดว่ะหนวดมันกรอบอ่ะข้ามมานี่ก่อนเลยหอยนั่นแหละจิ้มจิ้มโหดๆเลยมา อืมอันนี้จะเป็นแบบวุ้นอ่ะนึกถึงวุ้นไม่มีความคาวเลยนะแล้วก็มีกลิ่นหอม เฮ้ย
อันนี้เป็นตัวอันนี้คือปลาสละนะครับโฉมงามน้ำดอกไม้และอินทรี
อันนี้อะไรนะพี่สละอินทรีอ่าผิดผิดตั้งแต่เริ่มเลยดูครับโอ้โหเด้งดึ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 ง
ซี
มา เฮ้ยตัวเองนุ่มมันนุ่มแล้วก็แบบ
ละลายในปาก
ใช่ผ่านต่อไปปลาสละครับอ่อนๆพอจิ้มจิ้มอ่อนๆพอมา หมับเขาให้ครับ อืมละลายในปากแล้ว
แต่จะเหนียวหน่อย
ใช่มันจะมีแต่ว่ามีความหยุ่นๆของขอบมันหน่อยอันนี้โฉมงามตัวเองดึงดัง ดูดูดูน้องดึงดังหมับเข้าให้ครับ มีความเด้งมีความเด้งมากกว่าสองอันแรกละลายในปากไหมละลายในปากเว้ยแต่ว่ามันจะแบบต้องเคี้ยวสักนิดนึงอ่ะมันจะละลายช้ากว่าไอ้สองอันแรก
แล้วก็ต่อไปก็น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สุดท้ายครับให้ดูใกล้ๆครับน้ำดอกไม้จิ้มเบาๆพอครับมาครับหมับเข้าให้ครับ ผมชอบอันนี้พี่ผมชอบอันนี้น้ำดอกไม้ใช่ไหมพี่เฮ้ยอร่อยอร่อยมันจะไม่ค่อยละลายในปากเท่าไหร่เว้ยแต่ว่าเหมือนวุ้นเหมือนเยลลี่เป็นอะไรอย่างงี้เว้ย
ใช่ครับ
อ่าฮะหมดไปแล้วค่าเสียหายที่เราแบบว่าได้ก่อไปเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ได้แพงเลยนะแค่แบบแปดร้อยห้าสิบบาทเองเป็นแปดร้อยห้าสิบที่แบบไม่แพงเลยเว้ยแล้วก็บรรยากาศร้านจะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนกูมาบ้านเพื่อนอะมาเที่ยวบ้านเพื่อนอะอะไรอย่างงี้ให้ดูข้างหลังนี่จริงๆก็แนะนำอีกทีนึงสุดท้ายมาก็คือจองก่อนโทรจองก่อนก็เดี๋ยวจะแปะเบอร์ไว้แปะอะไรไว้ให้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงเพียวๆมาหน้าร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ได้แดกแน่นอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาน้ำน้ำระหว่างรอไปอีกที่หนึ่ง go อ่ะเมื่อกี้เราไปกินร้านปลาหมึกสดมาแล้วที่แบบเขาจับมาแล้วคราวนี้เราจะไปนั่งเรือไปจับมากินเองบ้างอยากรู้ว่ารสชาติมันแตกต่างกันไหมเราจะมาดูกันว่ารสชาติจะแตกต่างกันไหม feel จะแตกต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวเรารอหกโมงก็เดี๋ยวไปขึ้นเรือตกหมึกเดี๋ยวขอไปนั่งชมบรรยากาศก่อนแล้วกัน ซุ่มออกซุ่มออกซุ่มออก โอเคตอนนี้เรามาถึงนะครับท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับเป็นจุดขึ้นเรือไปยังคาเฟ่ตกหมึกพัทยานะฮะโอเคตอนนี้เราโทรคุยกับพี่กบเรียบร้อยแล้วเราจะไปรอบเรือประมาณหกโมงแล้วตอนนี้ ห้าโมงครึ่งนะต้องนั่งรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าคาเฟ่ตกหมึกกลางทะเลนั้นจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงคาเฟ่ตกหมึกพัทยาครับกลางทะเลครับให้ดูให้ดูบรรยากาศ ก็จะเป็นประมาณนี้นะจะเป็นเหมือนแพใหญ่ๆนะตั้งอยู่กลางทะเลคนที่เมาเรือมาได้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยโคลงเคงเท่าไหร่เด้อผมมาเมาเรือแต่ว่ามานี่ไม่เมาเลยนะโอเคเราขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ผมก็ไปถามพวกพี่เขามาแล้วเราก็ต้องไปเอาเบ็ดมาตกตกได้ไม่ได้ก็คือเรื่องของมึงนะครับตกได้ก็ทำให้ฟรีถ้าตกไม่ได้ก็สั่งข้าวแดกเอาครับตัวละสามร้อยครับก็อันดับแรกเดี๋ยวเราไปลองตกดูก่อนว่าเราจะได้ไหมความหวังของเราแค่ตัวเดียวขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้โอเคเราไปยืมเบ็ดพี่เขาก่อน โอเคครับมันก็จะมึนๆหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมืดอ่ะ
เราจะมาเริ่มตกกันเลย นี่คือหมึกปลอมนะครับ วิธีการตกหมึกก็คือ เขาบอกให้หย่อนไป หย่อนไปเฉยๆ พอถึงพื้นแล้วเราก็ค่อยแบบยึกยึกยึกขึ้นมาให้มันทำให้มันเหมือนมีชีวิต ตอนนี้คือยังไม่มีใครตกได้เลยนะ เพราะว่าเป็นช่วงมันด้วยแหละเป็นช่วงหน้าหนาวนะ โอเคเรามาลุ้นกันว่าเราพวกเราจะตกกันได้ไหมครับ ที่ผ่านไปจากที่เมื่อกี้ก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ผมหย่อนเบ็ดไปประมาณยี่สิบกว่าที แต่ก็แบบไม่ติดเลย เซ็งจัดเลย เริ่มเวียนหัวแล้วเนี่ยตัวเอง เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้ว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  เย้ อุ้ยได้แล้วได้ปลาหมึกแล้วโว้โห อุ้ยตกปลาหมึกย่างได้อุ้ยดูดิ อืม สุโคยสุโคยเดสเน่ อุ้ยเขาว่าเราเราเก่งที่สุดในแบบแถวนี้แล้วเนี่ย
ใช่
ใช่เราตกปลาหมึกย่างได้อะแบบย่างเสร็จแล้วอะใช่รอบๆคือแบบไม่มีใครได้เลยเว้ยมีแต่แบบเราได้คนเดียวอะไอ้เหี้ย
คือ
มันสร้าง ยอดไปนั่งดีกว่าจะอ้วก จ้ะ ก็จบไปแล้วกับทริปแรกของเรา
ทริปปลาหมึ
ทริปปลาหมึกตอนแรกก็กะว่าจะมาแบบว่าวัดกันนะว่าปลาหมึกที่ร้านกับปลาหมึกที่ตกเองอะ
ก
feel มันต่างกันแค่ไหนบอกเลยว่าต่างกันมากครับต่างกันตรงไหนตรงที่กูตกไม่ได้นี่เอง
ใช่แล้ว
แนะนำนะครับสำหรับคนตกไม่เป็นคือมึงไปแดกร้านดีกว่า <laughs> ไปซื้อกินใช่
ซื้อกินง่ายกว่า
ไปร้านหอมเกยตื้นก็คือเขาตกมาเสร็จสรรพแล้วคือมึงมีหน้าที่ ไปชี้ชี้แล้วก็แดกอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดมาที่นี่เป็นสายแบบว่าเก่ง
ใช่
คนเก่งอ่ะใช้ความอดทนแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยเป็นคนเก่งที่แบบตกอะไรก็ได้กินได้อยู่ไหนก็คือได้กินก็แนะนำให้มาที่นี่เป็นคาเฟ่ตกหมึกกลางทะเลครับเป็นที่พัทยาเนาะก็คือค่าเรือก็ประมาณไปกลับสี่ร้อยอาหารก็พวกคาเฟ่อย่างเงี้ยก็คือมาสั่งกินเองก็นี่เราสั่งอะไรมาครับน้ำส้มคั้นแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับเมื่อกี้ก็ก็ก็คุ้มแล้วเราตกหมึกย่างได้
ใช่ ที่ ใช่เขาย่างให้จากใต้ทะเลเลย
ใช่โอเคครับถ้าเกิดแนะนำนะให้มากินเองลองดูครับมาลองมากินมาเที่ยวด้วยตัวเองดูแล้วคุณจะรู้ครับว่ามันอร่อยเวอร์อย่างที่ผมบอกไปหรือเปล่านะโอเคครับสำหรับคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย